คำถามถัดไปนะครับ
ครับ
อิสลามสอนว่าคนที่ไม่ใช่มุสลิมตกนรกหมดจริงหรือไม่
คือต้องเข้าใจในพื้นฐานก่อน
ครับ
เอ่อบางโรเจอร์ลองนับดูว่าในศาสนาของโลกใบนี้มีสักกี่ศาสนา
โอ้ถ้าให้นับผมว่าเยอะมากเลยนะเล็กน้อยเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อันนี้ที่อินเดียสอง สองร้อยกว่าศาสนา
โอ้โห
ใช่ครับสองร้อยกว่าความเชื่อ
ครับ ครับ
พุทธเขาก็มีความเชื่อ
ครับ
อ่าศาสนาอื่นๆเขาก็มีความเชื่อเรามี
เราก็มีความเชื่อ
มีความเชื่อในศาสนาอื่นๆเนี่ยเขาก็มีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์
ครับ
ใครที่ไม่ทำตามบทบัญญัติที่วางไว้ก็ของศาสนานั้นก็ตกนรกหมกไหม
ของศาสนานั้น อืม ครับ
อ้าวแล้วเราเนี่ยไม่ได้ไปนับถือศาสนาเหล่านั้นเนี่ย
เราจะตกนรกไหม
อ่าเราเราถ้าภาษาบ้านๆจะไปยุ่งอะไรเขา
อืม
นึกภาพออกไหม
ครับครับ
ก็เราไม่ได้มีความเชื่ออย่างนี้
ครับ
แต่ด้วยกับด้วยกับหลักการอิสลามมีมีความเชื่อในเรื่องของนรกสวรรค์ไง
ครับ
ทีนี้ในหลักการอิสลามก็บอกว่าเนี่ยเป็นคำสอนของอิสลาม ใครที่เข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาอิสลามนี้ ปฏิบัติตามหลักการอิสลามเขาก็ได้เข้าสวรรค์โดยไม่ต้องไปถูกลงโทษในนรก
อืม ครับ
ส่วนมุสลิมคนใดที่ทำบนโลกใบนี้ทำความชั่วมากกว่าความดี ในวันโลกหน้าเนี่ยเขาก็ไปลงนรกแต่หมดบาปเมื่อไหร่เขาขึ้นสวรรค์
อืมครับ
นึกภาพออกนะอ่ะ
นะ
อันนี้เป็นความเชื่อของใคร
ของอิสลามเนี่ย
ของอิสลามไง ก็ถ้าคนอื่นเขาไม่ได้เป็นมุสลิมไม่มีความเชื่ออย่างนี้ ไม่เกี่ยวข้องกัน
อืม
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วก็คือก็แล้วแต่เขา
อ่ะ อ่ะก็ใช่ถูกต้อง
ศาสนาเขาว่าถ้าทำผิดแบบนี้ตกนรก
อ่ะมีบางศาสนาบอกว่ามีเอ่อมีการลงโทษแบบปีนต้นงิ้ว
ใช่ใช่
อ่านั่นก็เรื่องความเชื่อเขา
ครับ
ใครที่ไม่อยู่ในในความเชื่อนี้ ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาส่วน
ก็ไม่ต้องปิไม่ไม่ต้องไปปีนต้นงิ้ว
ถูก อ่าส่วนคนที่มีความเชื่อตรงนั้นเขาก็มีความเชื่อที่ต้องระมัดระวังตัวเองครองตัวเองไม่ให้ไปทำบาปหรือความผิดในศาสนานั้นๆซึ่งเราไม่ได้เกี่ยวข้องเราจะไปยุ่งอะไรกับเขาว่าเราต้องปีนต้นงิ้วหรือไม่ต้องปีนต้นงิ้ว
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
นึกภาพออกใช่ไหม
อ่านึกภาพออก
อันนี้เป็นหลักเลยว่า ละคุมดีนุกุมวลียดินความเชื่อของใครใครพึงปฏิบัติ
ครับ
เรื่องนรกเรื่องสวรรค์เป็นความเชื่อของมุสลิม
ครับ
ฉะนั้นเราคุยเฉพาะมุสลิม
อืม
นึกนึกภาพออกนะ
นึกออกนึกออกก็คือห้องใครห้องมัน
<laughs> อ้าว อืม อ้าวถูกถูก
อ่าอันนี้ห้องมุสลิมก็มุสลิมก็เข้าไปอยู่แล้วก็
อ่า
เข้าไปคุยกันไปเรียนรู้กันก็เฉพาะในเรื่องของมุสลิมเราก็ไม่ต้องมายุ่งกับห้องที่เป็นต่างศาสนิกหรืออะไรแบบนั้น
อ่า ถูกอย่างเช่นในในนรกของเรามีอะไรบ้างหนึ่ง สองสามสี่
ครับ
ห้าในสวรรค์มีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่คือความเชื่อของมุสลิม
ครับ
ใครที่เข้ามาสู่ใต้ร่มเงาของอิสลามที่เป็นมุสลิมเขาก็ต้องระวัง
ครับ ครับ
เพื่อให้ไม่ให้ไปลงนรก
ครับ
ตามที่ที่หลักการอิสลามบอกว่าในนรกมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ศาสนาบอกยังไง
ใช่
ครับ
และในกรณีที่เราเป็นมุสลิมที่เราต้องทำความดีทำไมต้องทำความดีเพราะเราจะถูกตอบแทนไปอยู่ในสวรรค์
ครับ
เป็นโลกสุดท้ายแล้วก็เป็นโลกไดอิมัน ชั่วกับชั่วกันไม่มีโลกไหนอีกแล้วนอกจากโลกหน้าเท่านั้นเนี่ยในสวรรค์มีความสุขอย่างไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันก็กระตุ้นทำให้เราทำความดี
มีเป็นขั้นระดับชั้น
ถูก
ครับ
ฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของเรา
ครับ
เหมือนเหมือนกับ บังโรเจอร์เนี่ยมีโรงเรียน
ครับ
โรงเรียนอนุบาล
ครับ
ผมก็มีโรงเรียนอนุบาล
ผมก็มีระเบียบของผม
อ่าใช่ผมก็มีระเบียบของผม
อืม
โรงเรียนของบังโรเจอร์เนี่ยต้องใส่เสื้อสีขาวกางเกงสีแดง
ครับ
ของผมเสื้อสีขาวกางเกงสีดำแล้ววันหนึ่งโรงเรียนของบังโรเจอร์เด็กมามาเข้ามาโรงเรียนผมผมก็บอกหนู
ครับ อย่าใส่นะ
หนู
สีแดงนะ <chuckles>
ไม่ใช่ หนูอยู่โรงเรียนไหนหนูก็ไปโรงเรียนหนูสิ
อา
อ่าถ้าหนูมานี่ไม่เป็นไรอ่ะแวะได้
ครับ ครับ
อ่ะไปดูแต่หนูไม่ใช่นักเรียนของโรงเรียนของของเราที่ต้องใส่สีสีดำอันนี้เป็นเป็นเรื่องตรรกะที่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 เข้าใจง่ายที่สุด
อืม มาตรฐานชีวิตปกติ
ถูกว่าปกติฉะนั้นเราก็ไม่ต้องตกใจ
ครับ ครับ
เพราะเราไม่ได้มีความเชื่อเหมือนเขาเขาก็ไม่ต้องตกใจเราเพราะเขาไม่ได้มีความเชื่อเหมือนเราแต่ตราบใดก็ตามที่เขามีความเชื่อเหมือนเรามาเป็นมุสลิมเป็นมุสลิมอย่างสมบูรณ์นั่นแหละเขาต้องตระหนัก
ครับ ครับ อืม อืม แปลว่าถ้าอิสลามไปถึงเขาแล้วแปลว่าเขาก็ต้องมาเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ของอิสลาม
นะ ทุกทุกนุแน่นอนถ้าใครไม่อยู่กฎเกณฑ์นี้ เอ่อก็ก็ทำผิดก็ลงนรกในหลักการอิสลาม
ครับ
แต่คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเขาก็เขาก็จะมีเวลาของเขา
ครับ
หมดบาปเมื่อไหร่เขาก็เข้าสวรรค์
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเขามีพระเจ้าเขามีอัลลอฮ์
ครับ
ในหลักการของศาสนาเราเนี่ยสอนว่า มันก็ละลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ใครก็ตามที่กล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ได้เข้าสวรรค์ทุกคน เพียงแต่ว่าใครพลาดใครพลั้งต้องลงนรกก่อนนั่นอีกเรื่องหนึ่งเป็นเป็นความอะไรนะเป็นความบกพร่องในเรื่องความศรัทธาของแต่ละคนใครศรัทธามากก็ปฏิบัติอามันความดีมากใครศรัทธาน้อยนะครับก็ปฏิบัติความชั่วมากกว่าความดี
ครับ ครับ
มันเรื่องเป็นเรื่องของ เอ่อกลไกของวิถีชีวิตเราอยู่แล้วอันนี้เรื่องปกติผมถือว่าเป็นเรื่องปกติคำถามนี้
ครับ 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 ก็พี่น้องจะได้เข้าใจนะครับ เพราะเป็นคำถามที่เอ๊ะ
ใช่ถูก
แล้วฉันไม่ใช่มุสลิม ฉันจะไปตกนรกมุสลิมไหม อันนี้ก็ทำให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับว่า
อืม ครับ
เอ่อ ความเชื่อของแต่ละศาสนาเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ใครอยู่ในศาสนาไหนก็เชื่อในศาสนานั้น
ใช่ใช่ ในในอิสลามเนี่ยมันมีอย่างนี้ว่าลาอิกรอฮะฟิดดีนอัลลอฮ์บอกว่ามันไม่มีการบังคับในศาสนา
นะครับ ครับ
นะ ไม่ใช่อ้าวเอ้ยทำไม พวกคุณถึงมีสวรรค์นรกอ่ะอ้าวแล้วฉันก็ลงนรกสิ
อืม อืม
เดี๋ยวอันนี้เขาคุยเรื่องพวกพวกมุสลิม
ครับ
อ่าภาษาง่ายๆอ๋อเรื่องของท่านไม่เป็นไร
อืม อืม
ท่านจะเชื่อยังไงนั่นเรื่องของท่านแต่เราคุยกันเรื่องนี้เพราะเรามีความเชื่อแบบนี้
อืม
อ่านั้นบริบทบริบทเนี่ยของการเป็นกัลยาณมิตรหรือว่าเป็นพหุวัฒนธรรมเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งนะ
ครับ
และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ คล้ายๆมันเป็นบางๆขวางกั้นก็คือการ
เส้นบางๆ อืม
การยอมรับในความเห็นต่าง
อืม
แล้วก็การยอมรับในความเห็นต่างเนี่ยมันมีเรื่องการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อ่าอันนี้อันนี้ มันทำให้การอยู่ร่วมกันเนี่ยไม่เกิดปัญหา
อ๋อมีนี่แหละเป็นความสุข
เป็น
ความอยู่ร่วมกันมันสุขได้ไงเพราะเราสามารถอยู่กับใครก็ได้แต่เราให้เกียรติซึ่งกันและกันครั้งหนึ่งเนี่ยนบีนั่งอยู่กับซอฮาบะห์คือกัลยาณมิตรของท่านนบีก็ปรากฏว่ามี
ใช่
ศพของชาวยิวถูกแบก นบีก็ลุกขึ้นให้เกียรติ
อืม
พอศพเนี่ยถูกแบกไปเนี่ย กัลยาณมิตรของท่านนบีที่นั่งร่วมอยู่เนี่ยก็บอกว่า ท่านศาสนทูตของอัลเลาะห์ครับ ตะกี้เนี่ยเป็นศพของชาวยิว นบีก็บอกว่าเขาไม่ใช่ชีวิตหนึ่งดอกหรือ นี่คือการให้เกียรติ ไม่ใช่ว่านั่งแล้วเห็นเขาแบกผ่านไปโอ้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ แต่ลุกขึ้นให้เกียรติ นี่คือการอยู่ร่วมกัน เป็นกัลยาณมิตรหรือว่าเป็นพหุวัฒนธรรมที่แท้จริง ให้เกียรติในเรื่องของความเชื่อซึ่งกันและกัน
ครับ
เอานี่นะในเมืองไทยนี่นะด้วยความเคารพพี่น้องนะ ถ้าหากว่าคนไทยที่เป็นศาสนาศาสนาพุทธนะขออนุญาตเอ่ยนามไม่เสียหาย
ครับ
คนไทยที่เป็นมุสลิมเนี่ยที่จริงต้องตีกันตายนะ
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่เข้าใจบริบทนี้นะเอ้า
ใช่
ก็ท่านกราบไหว้รูปปั้นเราไม่กราบไหว้รูปปั้นอยู่กันได้ยังไง
อืม
แต่มันมีเส้นบางๆอย่างที่ว่าคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันในความเห็นต่าง
ครับ
นะครับแล้วก็ให้เกียรติกันในความเป็นมิตรไมตรีด้วยซ้ำไป
ครับ
เราถึงอยู่กันมาได้ชั่วกับชั่วกันนาน นานตาปีกาเลเราก็ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องนี้
ครับ
ถูกไหม
ก็เห็นนะมีคลิปบางคลิป อิหม่ามนั่งคุยกับเจ้าอาวาส
เจ้าวาดอันนี้เป็นเรื่องปกติของสังคมไทย
ครับ ครับ
สมัยก่อนเนี่ย เ, เวลาวัดจัดงานเนี่ยนะเขาก็ยืมถ้วยชามของมุสลิม
ครับ
ของสุเหร่า
ครับ
เวลาสุเหร่าจัดงานเขาก็ยืมถ้วยชามของวัด
เก้าองเก้าอี้วัดอะไรอะไรมา
อ่าอันนี้เรื่องปกติอันนี้เรื่องนี้เขาเรียกเรื่องของสังคม จานแล้วก็มาล้างให้สะอาดก็ใช้กันได้
ครับ
ปกติครับ
ครับ